เรื่องเล่าหลอน สยองขวัญ
เรื่องเล่าก่อนกลับจากโรงเรียน โรงเรียนของผมอยู่ในต่างจังหวัด ซึ่งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ยานพาหนะซึ่งใช้ในการเดินทางไปโรงเรียนนั้น บางคนมีเงินมากพอก็จะซื้อรถจักรยานยนต์ หรือว่ารถจักรยานหรือว่าเดินเท้าไป ซึ่งโรงเรียนของผมห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 20 นาที ซึ่งในวันนั้นเพื่อนผมชื่อว่าไอ้เต้ยมันจะต้องขับรถมอไซค์มารับผมที่หน้าบ้าน เพื่อพวกเราจะเดินทางไปโรงเรียนด้วยกัน โดยปกติแล้วผมจะใช้รถมอไซค์ของผม หรือว่าจักรยานของผมหรือว่าเดินเท้าไปในบางวัน ซึ่งวันนั้นแม่ผมซึ่งเอารถมอไซค์ไปในเมือง ผมจึงต้องเดินทางไปด้วยเท้า ผมก็เลยโทรถามว่าเองไปโรงเรียนหรือยัง พอดีเพื่อนผมมันยังบอกว่ามันยังไม่ได้ไปโรงเรียน ผมก็เลยถ้ายังไม่ได้ไป เดี๋ยวขอติดรถไปด้วย วันนี้แม่เอารถไปตลาดในเมือง อีกสักพักเพื่อนผมก็ขับมอไซค์มารับผมที่หน้าบ้านแล้วก็ไปโรงเรียนด้วยกัน ในวันนั้นพวกผมเข้าเรียนจนถึงตอนเย็นเลิกเรียน ทางโรงเรียนก็ได้กดออดเรียกให้นักเรียนทุกคนไปเข้าแถวเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านในตอนเย็น ซึ่งวันนั้นผมก็ได้ไปเข้าแถว เพื่อเตรียมตัวกลับบ้านในตอนเย็น โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยไปเข้าแถวกลับบ้านในตอนเย็น ผมอาจจะแอบอาจารย์อยู่ในห้องดนตรีหรือห้องคอม ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะใช้ห้องคอมเป็นที่พำนักผมในตอนเย็นหลังจากเลิกเรียน ผมก็จะนั่งเล่นคอมเป็นประจำหรือว่าลงไปเล่นเปตองกับอาจารย์ข้างล่าง หรือว่าเล่นหมากรุกกับนักการภารโรงเผอิญผมนั่งเล่นคอมไปนาน จนถึงเวลาเกือบจะ6 โมง ผมก็เลยนึกขึ้นได้วันนี้ผมไม่ได้เอารถมอไซค์มา ลืมว่านั่งรถมาเมื่อเช้ากับเพื่อน งานเข้าแล้วไม่มีรถกลับแน่นอน เวลาก็มืดค่ำผมก็เลยเดินออกมาจากหน้าห้องประตูห้องคอม มองออกไปรอบนอก เห็นแต่ความมืด ซึ่งต่างจังหวัด6 โมงเย็นก็เริ่มมืดแล้ว ซึ่งตอนนั้นเป็นฤดูหนาว ท้องฟ้าในต่างจังหวัดมันจะมืดค่ำเร็วกว่าปกติ โดยปกติแล้วช่วงนั้นจะมีนักกีฬาของโรงเรียนที่ทำการซ้อมบอลบาสเกตบอลตะกร้อ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะขอกลับกับเพื่อนที่ทำการซ้อมบอลหรือว่าเพื่อนผมที่ซ้อมตะกร้ออยู่ ผมก็เลยกลับเข้าไปนั่งเล่นคอมในห้องคอมต่อจนถึงเวลาประมาณ 6:30 ผมก็เลยเดินออกมาข้างนอก เพื่อดูว่ากลุ่มคนที่เขาซ้อมบอลหรือว่าซ้อมตะกร้ออยู่เขาจะกลับกันยัง ปรากฏว่าผมเดินออกมาข้างนอกเดินไปดูตรงที่สนาม ไม่มีใครซ้อมกีฬาอยู่เลยสักคน ผมก็เลยงานเข้าแล้ว วันนี้เขาหยุดซ้อมกีฬากัน ซึ่งผมมองดูนาฬิกาจะปาเข้าไปทุ่มหนึ่งแล้ว ข้างนอกค่อนข้างมืด แล้วก็ผมก็มองไปสุดสายตาผมไม่เห็นใครอยู่ในบริเวณโรงเรียนเลย ผมจึงรีบเก็บข้าวของ กระเป๋า ออกจากห้องซึ่งโดยปกติแล้วผมจะสนิทกับอาจารย์ที่สอนคอมพิวเตอร์ แล้วก็สนิทกับนักการภารโรง ฉะนั้นแล้วผมจึงมีกุญแจห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้ในการเปิดปิดห้องคอมพิวเตอร์ได้ตลอดแล้วก็ พอผมกลับไปถึงบ้านของทุกวันผมก็จะกินข้าวที่บ้านเสร็จผมก็จะออกมานอนโรงเรียนกับอาจารย์ ที่ท่านมานอนเวรแล้วก็นักการภารโรงที่มานอนเวรแล้วก็เล่นเปตองเล่นหมากรุกอยู่ด้วยกันเป็นประจำผมจึงมีกุญแจห้องคอมพิวเตอร์ อยู่กับตัวผมตลอดเวลา แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่กับอาจารย์ที่ทำการสอนคอม ผมคิดแล้ว ผมไม่มีรถกลับผมจะต้องเดินทางกลับแล้วก็ต้องผ่านซึ่งเส้นทางที่ผมใช้เดินทางมาโรงเรียนหรือว่าเดินทางกลับในแต่ละวัน มันจะมีอยู่2เส้นทาง เส้นทางหนึ่งจะเป็นเส้นทาง เป็นถนนดินแดง แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งจะต้องเดินลัดทุ่งนาแล้วก็จะต้องผ่านป่า ซึ่งเป็นป่าของโรงเรียนแล้วก็ต้องผ่านเดินริม ที่เป็นหนองน้ำซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะแล้วก็ผ่านทุ่งนาของชาวบ้าน แล้วก็ต้องเดินผ่านข้ามแม่น้ำ ซึ่งเป็นสะพานไม้ซึ่งชาวบ้านได้ทำผ่าน เพื่อเดินทางไปทุ่งไร่ทุ่งนาเท่านั้น รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ไม่สามารถเดินทางผ่านได้ ซึ่งเส้นทางตรงนี้จะไม่ได้เดินบนถนน แต่จะเดินลัดทุ่งนาแล้วก็ผ่านด้านหลังวัด พอผมยืนคิดอยู่สักครู่หนึ่ง ผมคิดได้ว่าผมจะเลือกว่า จะกลับเส้นทางไหนระหว่างเส้นทางปกติที่เป็นถนนดินแดง แล้วก็เส้นทางหนึ่งที่เป็น ผ่านทุ่งนา ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใกล้ กว่าเส้นทางปกติ ประมาณ1 กิโล มันลดลงครึ่งต่อครึ่งผมก็เลยชั่งใจ หิวข้าวด้วย ดึกด้วย แล้วก็ ตรงทางที่เป็นทางดินแดงมันจะผ่านมีเป็นบ้านเรือนของประชาชนอยู่ประมาณ 2-3 หลังระหว่างลายทาง แต่มันจะมีหมาดุ ผมกลัวหมากัด ผมก็เลยเลือกที่จะผ่าน เส้นทางที่เป็น ทุ่งนาแล้วก็ผ่านป่า ผ่าน หนองน้ำสาธารณะแล้วก็ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งเป็นสะพานไม้ ผมคิดได้อย่างนี้ผมก็เลยเดินกลับ ทั้งที่ผมไม่มีไฟส่อง โทรศัพท์มือถือก็ไม่มี ต้องเดินทางฝ่าความมืดเข้าไป ซึ่งทางตรงนี้เป็นทางเดินเล็กๆ ที่พวกนักเรียนใช้ในการโดดเรียนเพื่อเข้าป่า ผมก็เดินลัดเข้าไปในป่า ซึ่งป่าตรงนี้เป็นป่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนื้อที่ประมาณสักเกือบจะ5 ไร่ ซึ่งผมก็เดินผ่านป่าเข้าไป ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมาก ไฟสองทางก็ไม่มี พอผมเดินมาถึงกลางป่า มันจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ถ้าต่างจังหวัดเขาจะเรียกว่าต้นกุง เหมือนผมเหลือบทางตาไปเจอว่าเหมือนมีใครสักคนยืนอยู่ข้างหลังต้นกุง รู้สึกว่าน่าจะเป็นผู้ชายใส่ชุดนักเรียน เป็นชุดนักเรียนสีขาว กางเกงสีน้ำตาล ซึ่งผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนักเรียนชั้นม.ต้น ซึ่งตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นม.6 แล้ว กางเกงนักเรียนก็จะเป็นสีดำ ผมมองอยู่ไกลๆ ผมคิดในใจว่าเป็นเด็กนักเรียนที่โดดเรียนแล้วก็ลืมกลับบ้าน ซึ่งค่อนข้างจะมืด ระยะห่างจากผมประมาณสัก 20 เมตร ผมก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น เหมือนจะมีเพื่อน แต่ผมก็เดินมาด้วยคิดไปด้วย มองดูอยู่ห่างแต่เขายืนอยู่เฉยๆ ผมคิดว่าถ้าเป็นคนเดินกลับ ทำไมเขาถึงไม่เดินกลับ ทำไมเขาถึงยืนอยู่เฉยๆ หรือว่าเขาเห็นผมเหมือนกัน แล้วเขาก็จะเดินรอกลับกับผม แล้วก็ผมก็คิดว่าเวลาขนาดนี้ ทุ่มหนึ่งแล้ว ทำไมยังไม่กลับบ้าน ซึ่งเด็กในต่างจังหวัด โรงเรียนของผมมีนักเรียนประมาณ 500 กว่าคน โดยปกติแล้ว จะเป็นคนในหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงกัน จะรู้จักมักคุ้นกันมาโดยตลอด ผมก็เลยเดินไปใกล้ๆ เพื่อที่จะดูว่าเป็นใคร เหมือนเขาจะเดินหลบเข้าไปข้างๆต้นกุง ซึ่งในความมืดผมก็ไม่มีไฟ มีเพียงความสว่างจากดวงจันทร์ เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นหน้าชัดเจน แต่ผมรู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายแน่นอน อายุก็น่าจะประมาณเรียนอยู่ประมาณม.1 หรือม.2 ในใจผมคิดว่าน่าจะเดินเข้าไปถึงให้ใกล้ตัวเขาอีกสักพัก แล้วค่อยจะร้องทักว่า ใครมาทำอะไรถึงยังไม่กลับ ผมเดินเข้ามาใกล้ประมาณสัก 5 เมตร ผมรู้สึกว่าเหมือนเขากึ่งเดินกึ่งวิ่ง ออกไปข้างหน้าผมประมาณสักอีก 5 เมตร แล้วก็เขาก็หันมองกลับมาหาผม ผมก็ดูว่า เขาจะวิ่งไปทำไม แต่ผมก็ได้คิดแต่ในใจว่า หรือว่าเขาเข้าใจว่าผมเป็นผี หรือว่าเขากลัวผม นึกว่าผมเป็นเด็กติดยา เขาถึงเดินแล้วก็วิ่ง กึ่งเดินกึ่งวิ่งไป พลางมองผมไป ด้วยความตกใจ ผมก็นึกว่าเขาเห็นผีหรือว่าเห็นอะไรข้างหลังผม ผมก็เลยมองไปข้างหลังผม ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรที่ปรากฏอยู่ข้างหลังผม ผมก็เลยคิดในใจว่า ถ้าเขาวิ่งไปยังไงก็ต้องไปเจอกันข้างนอกชายป่าแน่นอน เพราะว่ามันเป็นทางเส้นเดียว และข้างนอกก็เป็นที่ทุ่งนาโล่งๆ สามารถมองเห็นกันได้ตลอด แล้วก็จะไม่มีต้นไม้บังแสงจากดวงจันทร์ ผมก็เลยให้เขาวิ่งไปก่อน ผมก็เลยเดินตามมาอีกสักพัก แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเขาแล้วว่าเขาไปวิ่งไปถึงไหน ผมเดินไปด้วยคิดพลางไปด้วย ทำไมตอนที่เขาวิ่ง ผมไม่ได้ยินเสียงที่เขาวิ่ง ผมได้ยินแค่เสียงจิ้งหรีดแมลงกลางคืนเท่านั้น กับเสียงนกที่ร้องอยู่ไกลๆ แต่ผมก็ได้แต่คิดว่าทำไมเขาวิ่งไม่มีเสียงเหยียบใบไม้ทั้งที่ในป่า มันเป็นใบไม้แห้งที่หล่นอยู่ตามทางเดินเต็มเลย ขนาดผมเดินยังคนเดียว ผมยังนั่งได้ยินเสียงที่ผมเดินอยู่คนเดียว เหมือนเป็นเสียงมันสะท้อนกลับมา เหมือนคนเดินตามก้นผมมา ทั้งที่เขาวิ่งทำไมผมไม่ได้ยินเสียงที่เขาวิ่งเลย ผมก็คิดแปลกใจอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ถ้าผมคิดอะไรมากกว่านั้น มันจะทำให้ผมเกิดความกลัว ผมก็เลยเดินตามเดินตามออกมาจนถึงชายป่า ผมไม่เห็นน้องคนนั้นแล้ว ผมจึงได้แต่เดินคิดในใจสักพักว่า เขาน่าจะวิ่งเร็ว แล้วก็วิ่งไปถึงที่ที่มันลับสายตา ผมไม่สามารถมองเห็นเขาได้ ผมเดินหลุดจากชายป่ามาประมาณสักเกือบ 300 เมตร มันจะเป็นหนองน้ำสาธารณะ ที่ตรงนั้นจะเป็นหนองประมาณกว้างประมาณเกือบจะ 200 ไร่ได้ เป็นหนองน้ำสาธารณะที่ประชาชนเขาสามารถใช้ในการหาปูหาปลา ใช้ในการสาธารณประโยชน์ได้ ผมต้องเดินเลียบกับชายฝั่งมาประมาณสัก 20 เมตร ปรากฏว่าผมเห็นเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่กลางหนอง เหมือนจะเป็นเรือคนหาปลาที่เป็นเรือของชาวบ้านต่างจังหวัดที่จะสร้างขึ้นด้วยไม้แล้วก็จะมีไม้พาย ไม่ใช่เป็นเรือยนต์ เหมือนเรือมันอยู่กลางหนอง แล้วก็เหมือนมีคนสองคนยืนอยู่บนเรือ พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆ ที่เรือเขาถึงห่างจากริมตลิ่งที่ผมอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง50 เมตร ผมรู้ว่าคนที่อยู่บนเรือมี2 คนแน่ชัดแล้วว่ามี2 คน เป็นผู้ชายทั้ง2 คน ไม่ใส่เสื้อทั้ง2 คน ผมก็เลยเดินไปใกล้ๆกะว่าจะร้องทัก ว่าลุง ทำอะไร ได้ปลาไหม พอผมกำลังจะเอ่ยปากขึ้นทัก ผมก็คิดได้ถ้าคนหาปลาจะต้องมีไฟส่องหน้า หรือแบตเตอรี่ ที่ให้ความสว่างในการหาปลา แต่ลักษณะของสองคนนั้นคือยืนอยู่บนเรือ เหมือนยืนดูผมแต่ไม่มีไฟ พอผมมองดูเรือชัดๆอีกสักครั้งปรากฏว่ามันไม่ใช่เรือ มันเป็นเหมือนขอนไม้ ที่ลอยตามน้ำมา ผมยืนดูอยู่พักหนึ่ง ก็ปรากฏว่าเหมือนท่อนไม้มันลอยเองค่อยๆลอยเข้ามาหาฝั่งตรงที่ผมอยู่ แล้วก็ ผมพยายามจ้องไปที่หน้าของชายสองคนนั้นปรากฏว่า ผมไม่สามารถเห็นหน้าชายสองคนนั้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่มักคุ้น กับคน ที่อยู่บนไม้นั้น ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่คนแน่นอนแล้ว ผม จึงรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่ง ออกจากที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุดเพื่อมันจะห่างจากตรงริมหนองน้ำ ที่ผมจะต้องเดินลัดเข้าไป พอผมกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาถึงกลางทุ่งนา ผมก็เลยตัดสินใจ มองกลับไปข้างหลังอีกครั้ง ปรากฏว่า เหมือนมี คน3 คนยืนอยู่บนฝั่งตรงนี้ก็คือเป็นเหมือน เนินดินที่ทำเป็นคูกั้นน้ำสูงขึ้นมา ซึ่ง ทุ่งนาที่ผมยืนอยู่มันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็คูคันดินมันจะอยู่สูงขึ้นไปผม มองขึ้นไปเหมือนมีชาย3 คน ยืนอยู่ข้างบน ปรากฏว่า1 ใน 3 คนนั้น เป็นชุด เด็กนักเรียนม.ต้น ยืนอยู่ด้วยกัน แล้วก็มองมาที่ผมแต่เขาไม่ได้วิ่งตามผมมานะครับ เขาแค่ยืนมอง ผมก็ยืนมองแต่ผมรู้ว่า3 คนนั้นไม่น่าจะใช่คนแน่นอนแล้ว ผมจึง รีบวิ่ง วิ่งมาให้เร็วที่สุดจนถึง สะพานไม้ ที่จะเดินข้าม ผมได้เจอกับลุงสมซึ่งเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับผม แล้วก็สนิทกันกับพ่อผม แกก็เลยร้องทักผมว่า ไอ้หนู วิ่งหนีอะไรมา ผมตกใจมากผมก็เลยบอกว่า ผมวิ่งหนีผีมา ลุงสมเลยบอกว่าผีที่ไหนแถวนี้ไม่เคยมีผี ผมก็เลยบอกว่า ผมเจอตรงหนองน้ำสาธารณะตรงหนองตรงนู้น เห็นเป็นผู้ชาย2 คนไม่ใส่เสื้อผ้ายืนอยู่บนขอนไม้แล้วก็มีเด็กนักเรียน เป็นชุดม.ต้น ยืนอยู่ด้วยกัน ลุงแกได้ยินที่ผมเล่าสักพักลุงแกก็เลย ยืนนิ่ง เหมือนคิดอะไรอยู่ อ๋อ ลุงแกเลยบอกว่า ลุงจำได้แล้ว เป็นตาพวง กับตาสุก ซึ่งแกได้เสียชีวิตไปตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่ลุงยังเป็นหนุ่มนู่น แกสองคนน่ะเป็นคู่หูกัน ชอบไปกินเหล้า แล้วก็ไปหาปลาตอนกลางคืนนี่แหละ พอเมาได้ที่ สองคนแกน่ะก็เลยท้ากัน ว่าใครน่ะ สามารถยืนอยู่บนขอนไม้ ได้นานกว่ากัน ทั้งที่สองคนก็เมาเหล้า ปรากฏว่าสองคนได้ไปยืนแข่งกัน บนขอนไม้ แล้วเกิดพลาดยังไงไม่รู้ สองคนก็เลยจมน้ำ โดยสองคนนี้ท้ากันยืนบนขอนไม้บ้าง ยืนบนห่วงยางบ้าง ซึ่งสองคนนี้ปกติจะ แข่งกันเป็นประจำ แต่แกก็เสียมานานแล้วนะ30 ปี 40 ปีแล้วแกยังไม่ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ก็ว่าแล้วว่า คนเขาตายโหงกัน แต่ว่าไอ้เด็กนักเรียนที่เองเจอน่ะ ลุงไม่รู้นะ ว่าเป็นใครไม่เคยมีประวัติ ว่าเด็กนักเรียนจมน้ำ ผมก็เลยบอกกับลุงไปว่า อ๋อ ตอนแรกที่ผมเจอน่ะ ผมไม่ได้เจอในน้ำ ผมเจอที่ต้นกุ้งที่อยู่กลางป่าข้างโรงเรียน แล้วก็เดิน กึ่งเดินกึ่งวิ่งเหมือนวิ่งหนีผมออกมา ผมก็เลยเดินตามตอนแรกผมก็ดีใจนึกว่าจะเป็นเพื่อนนักเรียน ผมจะได้มีเพื่อนเดินกลับ อ๋อ ถ้าเป็นในบริเวณของโรงเรียน ก็น่าจะเป็น เด็กนักเรียนนั่นแหละ แต่ลุงก็ไม่ทราบประวัติหรอกนะ ว่าโรงเรียนมาเป็นว่ายังไง แต่โรงเรียนเนี้ย ลุงเกิดมาก็เจอละ ลุงก็เรียนโรงเรียนนี้เหมือนกัน เป็นโรงเรียนมาตั้งแต่โบราณ แล้วไอ้เด็กนักเรียนที่เองเห็นอ่ะ ตัดผมยังไงอ่ะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่าเขาตัดผมยังไง แต่ผมทราบว่าเป็นชุดนักเรียนสีขาว แล้วก็กางเกง เป็นกางเกงสีน้ำตาล ของเด็กม.ต้นครับ ถ้าเป็นแบบนี้ลุงก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร สรุปว่าเองเจอผีนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ผี ถ้าเด็กนักเรียนนั้นไม่ใช่ผีก็คงไม่ยืนอยู่กับลุงคนนั้นได้หรอก ดีไม่ดีเด็กนักเรียนคนนั้นอาจจะเสียชีวิตก่อนลุงสองคนนั้นก็ได้ เออ ไม่เป็นไร เองก็ไปทำบุญให้แกบ้างละ ถ้าเองไม่เชื่อลุง เองก็ลองกลับไปถามพ่อเองดู ลุงไปละ เดี๋ยวพวกขโมยมันจะมาขโมยข้าวลุง ตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่เคยกลับจากโรงเรียน ในเวลาค่ำมืดอีกเลย